สวัสดีค่ะทุกคน ช่วงนี้หน้ามะม่วงแล้วนะคะ เราก็จะมาแชร์ไอเดียนะคะ การหารายได้จากมะม่วงนะคะ มาทำข้าวเหนียวมะม่วงขายกันค่ะ ช่วงนี้เราทำขายนะ ก็ใช้สีธรรมชาติ สีแรกเราก็จะใช้สีใบเตยนะคะ ใบเตยมาปั่นมาคั้นน้ำ อีกสีหนึ่งก็จะใช้อัญชัน ก็เอาไปต้ม ก็จะได้สีประมาณนี้ แต่อยากได้สีม่วงที่สวยๆ เราก็จะบีบมะนาวลงไปหนึ่งซีกนะคะ บีบลงไปเลย แล้วเราก็จะได้สีม่วงสวยๆแบบนี้ เราก็จะได้สีธรรมชาติแล้วนะคะ สำหรับแช่ข้าวเหนียว ก็มาแช่กันเลยค่ะ แบ่งครึ่งๆนะคะ สองลิตรครึ่ง สองลิตรครึ่ง แต่ว่าสีของใบเตยอะ เวลาเอาไปแช่ข้าวเหนียวแล้วไปนึ่งอะ มันไม่ค่อยออกสี ที่เห็นเขาทำขายและสีสวยๆอะ คือเขาจะใส่สีผสมอาหารไปด้วย เราก็จะใส่ไปด้วยนะคะ แต่ว่าใส่นิดเดียวนะ พอใส่แล้วเราก็จะได้สีแบบเข้มๆแบบนี้เลยสำหรับไปแช่ข้าวเหนียว อันนี้ของอัญชันเราจะไม่ใส่สีผสมอาหารนะคะ เพราะว่าเวลานึ่งออกมาแล้วอะ ข้าวเหนียวมันสีมันสวยอยู่แล้ว ก็จะใช้สีธรรมชาติไปเลย เราก็แช่ไว้เลยหนึ่งคืน จากนั้นเราก็มาเตรียมของตกแต่งนะคะ ขายของกินสมัยนี้แค่รสชาติไม่ได้แล้ว เพราะว่าสิ่งแรกที่เขาจะเห็นก็คือของตกแต่ง เราก็เอาใบเตยอัญชันนะคะ มาตกแต่ง อันนี้เอาใบเตยมาตัดเป็นรูปหัวใจสำหรับตกแต่งนะคะ ก็ตัดตามจำนวนกล่องของขนมที่เราจะขายเลย เห็นไหมคะ ทำไม่ยาก เวลาตกแต่งออกมาก็สวยด้วย อันนี้ก็เป็นกล่องที่เราจะใส่ข้าวเหนียวมะม่วงขายนะในตอนเช้านะคะ ใครมีร้านมีสติกเกอร์ร้านก็แปะไปด้วยนะคะ เขาจะได้รู้ว่าเนี่ยเป็นขนมจากร้านเรา แต่ถ้าใครไม่มีก็ไม่เป็นไรนะคะ อันนี้เราก็มาดูตอนเช้าหลังจากที่แช่ข้าวเหนียวเสร็จแล้วก็จะได้ประมาณนี้ อันนี้ของใบเตยกับสีผสมอาหารที่เราแช่ไว้นะคะ สีมันก็จะออกมาสวย เราก็มาเตรียมนึ่งข้าวเหนียวกันนะคะ เป็นวันดีๆมากเลยแก๊สหมดพอดีแม่ก็เลยจุดไฟให้ เราก็มาเตรียมข้าวเหนียวนี่จะเอาข้าวเหนียวอัญชันไปนึ่งก่อนนะคะ เตรียมไว้ แม่จุดไฟเสร็จ เราก็เอาข้าวเหนียวไปนึ่งเลย ก็นึ่งประมาณครึ่งชั่วโมงนะคะทุกคน ระหว่างที่เรารอข้าวเหนียวสุกเราก็อาจจะมาตกแต่งกล่องของเราใช้ใบตองกล้วยก็ได้ แต่ว่าวันนี้เราใช้ใบผักชายานะคะ มันสวยดี อันนี้ก็ครบครึ่งชั่วโมงนะคะ ก็เสร็จแล้ว ในส่วนของน้ำกะทินะคะ ที่จะมาผสมกับข้าวเหนียวก็อย่าให้หวานเกินนะคะ น้ำตาลก็กะเอา ถ้าเกิดว่าทำหวานเกินเนี่ยมันจะเลี่ยนไปเลย เพราะว่ามะม่วงมันก็หวานอยู่แล้วนะคะ เพราะฉะนั้นนะข้อควรระวังก็คืออย่าให้มันหวานเกิน พอทำเสร็จเราก็จะมาผสมกับข้าวเหนียวที่นึ่งไว้ อันนี้ลืมถ่ายตอนเทนะคะ เดี๋ยวมาดูข้าวเหนียวใบเตยทีหลังก็แล้วกัน นี่นะคะข้าวเหนียวใบเตยสีสวยมาก เราก็เอามามูนกับน้ำกะทินะคะ บางคนจะบอกว่าอุ๊ยทำไมน้ำกะทิเยอะจังไม่เยอะนะคะ พอคนผสมเข้าไปแล้วพักไว้ประมาณ สิบนาที สิบห้านาทีข้าวเหนียวจะดูดน้ำกะทิไปก็จะพอดีนะคะ ในส่วนของน้ำราดนะคะ ก็จะใช้กะทิกับเกลือนะคะ ให้ออกมันๆเค็มๆ แต่ว่าอย่าเค็มเยอะเกินไปนะคะเราก็จะเอาน้ำผสมกับแป้งข้าวโพดใส่ลงไปด้วย เพื่อให้น้ำกะทิของเรามันมีความข้นความหนืด ก็ใส่ลงไปนะคะ ก็เคี่ยวจนกว่ากะทิจะสุก แล้วก็แป้งจะสุก ก็จะได้ความข้นความเหนียวประมาณนี้นะคะ ในส่วนของตัวน้ำราดพอเราทำน้ำราดเสร็จนะคะ ข้าวเหนียวเราก็ใช้ได้พอดีหน้าตาก็จะเป็นแบบนี้นะคะสองสีข้าวเหนียวใบเตยกับข้าวเหนียวอัญชัน ในส่วนของมะม่วงเราใช้มะม่วงน้ำดอกไม้นะคะ อันนี้ปลูกเองหลังบ้านปลอดสาร นี่ก็เป็นจุดขายของการขายของนะคะ ถ้าเราใช้ของปลอดสาร ก็เสร็จเรียบร้อยนะคะ ออเดอร์ของรอบนี้ ห้าสิบ กว่ากล่องนะคะ ทุลักทุเลมากกว่าจะส่งเสร็จ ก็เลยไม่ได้ถ่ายตอนอจัดกล่องให้นะคะนี่นะคะหน้าตาข้าวเหนียวใบเตยของเรา อันนี้เราขายอยู่ที่กล่องละ สี่สิบ บาทค่ะ ส่วนรอบนี้เราทำอีกรอบนึงคือข้าวเหนียวใบเตยเราไม่ได้ใส่สีผสมอาหารนะคะ อันนี้เป็นสีของกระเจี๊ยบกับข้าวไรซ์เบอร์รี่นะคะ มันก็จะเป็นสีธรรมชาติ อันนี้ก็จะเป็นจุดขายที่เรียกลูกค้าได้อีกอย่างหนึ่งค่ะ